Kampung-Sci Channel นะครับ วันนี้เราไปดูสวนโกโก้กันนะครับ อันนี้คือต้นโกโก้นะครับที่ออกดอกไปแล้ว อันนี้เป็นรุ่นที่2นะครับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่เราไปสำรวจนะครับ ตอนนี้ลูกโกโก้ก็มี การติดผลไปแล้ว อันนี้ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ เท่าที่ดูแล้วนะครับ ดอกก็เยอะอยู่นะครับ เราก็มีการสำรวจว่าต้นนี้น่าจะให้ผลผลิตประมาณ 10 กว่าลูกนะครับ คิดว่าอย่างนั้น นะครับ ตอนนี้ก็คือดอกก็เต็มนะครับ ส่วนต้นถัดมานะครับ ก็สภาพของต้นก็สมบูรณ์อยู่นะครับ มีการแตกใบอ่อนด้วยนะครับ ส่วนดอกนะครับก็มีทุกลำต้นนะครับ มีตั้งแต่โคนต้นมาไปถึงปลายต้นนะครับ มีดอกลักษณะที่บานแล้วก็ยังตูมอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ในส่วนของต้นนี้นะครับก็มีลูกแล้วนะครับ มีลูกที่มีการติดผลไปแล้ว อันนี้ประมาณ1ลูกนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้อายุก็ประมาณสัก2 สัปดาห์โดยประมาณการนะครับ ต้นนี้ก็มีความสมบูรณ์นะครับ เรามีการตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะทำให้มีการออกดอกนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับก็เป็นต้นที่มีขนาดเล็กกว่าต้นตะกี้นะครับ ซึ่งดูแล้วนะครับก็มีดอก เยอะอยู่ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ติดผลไปแล้วประมาณ1ลูกนะครับ ท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นต้นโกโก้ที่ออกลูกแล้วนะครับ ต้องมีการบำรุงโดยการให้ ปุ๋ยนะครับบำรุงผลนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยให้ต้นนั้นมีการเจริญเติบโต แล้วก็มีการสะสมเมล็ด ก็จะทำให้เมล็ดโต แล้วก็มีน้ำหนักด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะต้องมีการรดน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการนะครับ ต้นนี้ก็ถือว่าระบบรากก็โอเคระบบใบก็โอเคอยู่นะครับ เท่าที่ดูนะครับ ดอกก็สวยงามนะครับ รอลุ้นต่อไปว่าจะมีการ ติดผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต้นนี้ก็มีลักษณะของต้นก็สมบูรณ์นะครับ ออกลูกนะครับประมาณ 6 สัปดาห์นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ